จนหวนได้แก้มไว้จนหวนแก้มไว้แก้มจนหวนขั้นแก้มไม้จนหวน ไผอยากฟังลำมวนมาฟังสาวบุญเพ็ง สิมักเสียงมักโสมักแบบลำติโตในวรรณคดีสันสกฤตบาลีหรือแบบพหูสูตรไปเบิ่งยมมาทูตในนรกแปดหูเสียงคือนกเขาคู่เดิกมาผันแหงลิง ในมือนี้ได้มาเจอคนเก่งขนคิงลูกเต็มตัว ส่วนว่าข่อยนี่กะโสสีขอย่อมเจ้าไว้ก่อนหอดบอนเด่งบอนฮอนออกศาสตร์กาดมวย เบิ่งท่าทางเจ้ากะสวยสมกับเป็นหมอใหญ่เจ้าเคยเจอแล้วไปหมอลำเมโตจริงเคยลำใส่ผู้ชายเขาลดมีตั้งแต่ย่านผู้ลังคนตนห่านจนเตลิดเปิดหนีเจ้าระวังให้ดีได้มาลำใส่ข่อยไปกับไปค่อยๆอย่าสู่ไปแห้งขันพ่อแซงก็ให้แซงขันพ่อหลีกก็ให้หลีกชาติว่าบ่มีปีกเจิดขึ้นคือแล้วยานบ่ได้พ่อแก้วยานแต่ลมปังงางอ่อนสอน บ่ โอ้ยละนอ ละนวล เอ้ย แล้วเดี๋ยวนี้กันฟังเก่าถอนเวียงจันทน์บ้านบอนตอนประวัติแรกเริ่มเวียงเขาเก่าเดิมแต่แรกเริ่มผู้สร้างโตเวียงจันทน์คนสำคัญมาเหตุก่อแป่งเป็นบ้านนานมาแล้วแต่เวียงจันทน์สร้างก่อมีก็ขอบอกไว้เป็นเรื่องเก่าใครก็ตามประวัติเพิ่นเบาตั้งเก่าเดิมดาเมืองเดิมพอเมืองอโยธายาแต่เดิมดากีพวกเขากันมาสร้างเดิมที่เขื่อนที่มีเท่าทัตรัตถาวิรุณละหาวีลุปะขากูละเวลาแต่ต้นคนสั่งแต่ดุนบอกแต่ต้นคนผู้มาเหตุเถื่อสิเสร็จเป็นเมืองมากมายหลายมือพวกเด้อพอพวกนี้คือคนสั่งทางโพนขุดคนมีหลายคนก่อสร้างสีน้ำบ้างบ่ไหวบอกบ่ได้มันมีมากเหลือนับหายาตับบ่ละเมสมลงมาใต้ตำนานเดิมใครไว้หลายคนมากหมู่เท่าลุงลูกไว้รวยมาสั่งซอยกันนอกจากนั้นเท่าอึ้งลึงถึงขังที่หลังมีมาเตต่อเติมเสริมซ้อนตอนเด้อพอตอนจันจันย่างกวางหลวงพระบางจะโด่งดังบ่ท่านตั้งเขตบ้านไผสั่งก่อแปงแต่เด้อพอแต่ก่อนคายมาแข่งยังเป็นป่าหนาหกตั้งแต่โกกยังซุ่มเกิดมาสามต้นตั้งแต่ข้าว ก่อนรุ่นต่างก่อสามควายควายตัวเดียวกันยังมีเกิดมาสามน้องตั้งแต่ข้าวก่อนท้องหน่วยประเสริฐเก้าจุมกันแมงมุมตัวเดียวเก้าไข่จำพวกนกน้อยใหญ่มันห้องได้เจ็ดเสียงกะบางกะมีสำเนียงห้องได้เจ็ดอย่างสร้างเด้อพอสร้างกะมีบูลานกินหญ้าป่าสางวางเด้อแม่วางนั้นเป็นเป่าว่างยังบ่มีคนหลายยุเป็นใสไผมันบ่ต่อกันข้าวนั้นเรื่องเวียงจันทน์มีไว้ในนิทานเว้าว่าขั้นสมัยโตมาหอดบอนทากีเมียงเทียงหน่อยวันจันทร์นี่เด้อพอนี่ละเป็นบอนบันสิได้ซื้อลือยศปรากฏเป็นเวียงจันทน์ซื้อเดิมเสริมใส่พวกเสียงสีเสียงจันทร์ผ้ากันตาเก่าใหม่ไปสารไส้ถือนาคจังปากน้ำเก่าเอินเวียงนั่นต่อมาลูกนางนั้นถือปล่อยถอยกลับพ่อแม่เขามาลับซอยแป่งกรุงบ้านพวกแล้วพอพวกคนเฮาเลยตั้งว่าเวียงจันทน์สัตนาคากันมาแม่นสร้างบ่อลานเจียวขวนส่วนล้านสร้างก็เป็นซื้อคือกันเวียงจันทน์มีคำตีต่อเติมหลายครั้งยังมีจันทร์พันเท้าแล้วเฮากี่เก่าข้าวนั้นปลูกมากข้าวสวนกวงหนึ่งพันนี่เด้อพอนี่ละเป็นบอนบันสิได้ซื้อเวียงจันทน์คนก็มีหลายพันเติมมาเข้านั้นเวียงจันทน์กวงยืนยาวเก้าเกิงถึงอนุราเท้าเป็นเจ้านางของพวกพี่น้องได้ยินบ่หนังสือถือประวัติกันมาแต่เดิมดากีมีดันเดิมมีตำนานจ่าไว้ไทยเฮาเบาของโจรอดเท้าคำพองสีโคตรพัตบองเป็นสมัยฟาดพองวีกว่างฟังของพวกนักร้องนิยมแต่งเป็นก่อนกระตอนละคำท่องดำบ่ซ้ำจนเลี้ยงคนเท่าเด้อพอเท่าคำพ้นคนสั่งสำเนาเดิมเปิดอ่านปาตีนแดงขั้นลีนกลางแขนสัญญาหวยนอพวกนี้บ่ท่านได้กล่าวไขขั้นเจ้าได้แม่ลำเบิงเป็นก่อนกะตอนประวัติเวียงจันทน์ให้กันก่อนมาแม่ที่หมอลำยาสุแวไปเบาคุยหำสำนวนน้อยละสมสอดใส่สิไงหน้าเบิงแทนเบิงแทนสิไงหน้าเบิงแทนสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนพอนี้นะ โอละนอ เวียงเอ้ยเวียงเวียงจันทร์พันเท้าป่ากาวเสียงของเมืองทินเมืองน้องมหาชัยไก่อาวน้ำไหลเตาลีผีตั้งแต่กี่เอินหวยไข่แม่คำห้างได้เฮ็ดตอนใส่ใส่น้ำมันกะบ่ไหลป่ามันบ่เข้าตรงปูกึมเบาขาโกงทางเฮือเพื่อยน้ำน้ำปักขามาบงออกฟันเหือได้คาสามศอกพอดีเรื่องมันมีเจ้าหูจักบ่ละอายในคำสามเทือสุดท้ายบ้านเมียงเมืองหวยโตข้าวซาตาซวยเป็นเว้นย้อนสีโคตรบาปจังใดแล่นนำกำจังใดแล่นไล ใหญ่กะบ่เป็นใหญ่หาเรื่องฟังเว้นผู้มีคุณบ่คิดเห็นเว้นจังตามมาท่านฟังเอาบันบุญเพ่งยาวให้เศร้า หวง โอ้ยละนอ ละนวล ละแม่นว่าคุณได้กันฟังเอาสาผู้ฟังตั้งโจทย์ตามในเรื่องสีโคตรเริ่มต้นคนหาประวัติศาสตร์มีมาเวียงจันทน์ลานสร้างเมืองลาวกับบ่ห่างไกลกับเมืองไทยบ่ใส่ว่าอยู่ไก่คนลาฝากน้ำย่ำกลางคืนเว้นคำล่องเฮือเที่ยวหาไปซื้อฟักไก่ป่าอย่างสันพี่น้องมีเสียงกองเสียงคองตุ่มมงตีเพนบ่ว่าเศร้าหรือเว้นไปมาหาสู่เมืองเล่านั้นตั้งอยู่ฝั่งใต้ของไทยการปกครองเปลี่ยนไปศาสนาถือพุทธยังบ่ได้ชำรุดเรื่องศีลกินทานศาสนาเบ่งบานพวกเล่าเท่าแก่เน่เด้อพอพวกยาพ่อยาแม่เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลประจำคือไทยเฮานี้แต่เด้อพอแต่สมัยเดี๋ยวนี้ผิดเก่ามาหลายรัฐบาลขยายเสื่อมโยงคงขันข้าใครกันสานันโลดแลนสวนเสอยากไปเมืองเราเด้ขืนว่าบ่ยากสาพานสองฟังฝากตั้งแต่น้องไทยบ่จะขี่เมื่อพายไตกัวข้ามหวยคนไปมาหน่วยหน่วยแต่กัวหากันไปผูกความสัมพันธ์ปูตายาทวดมีนั่นแล้วมีนักโคตรนักบวชเจ้าหัวจัวเน้นมีจังหันจังเพนคือไทยบ่แปลกพิษเจ้าพอพิษแต่เล่าได้แยกเปลี่ยนการปกครองแต่เดี๋ยวนี้มีฮอนสาพานสองไปมาหาสู่สะพานนั้นตั้งอยู่เมืองมุกดาหารบ่อนไก่หัวสะพานคือสวรรค์นาเขตไทยเล่าสองประเทศคือพี่น้องกันฟังเด้อพอฟังประวัติเวียงจันทน์คือเรื่องสีโคตรนี่ละเป็นผู้โหดขาสร้างล้านโตตายอยู่ห่มโคโคเป็นเส้นเป็นหมื่นเมตรเด้อพอราษฎรแตกตื่นเข้าป่านี้ตายเด้อยาวพอพอสร้างมาทำลายเวียงจันทน์แต่กี่กะย้อนบักสีมาขาจังเหม็นโคงสร้างเนาเพิ่นว่าสีโคเจ้าเอาสร้างลองลงผงไว้ไข่เหม็นสากไข่สารมีประวัติตำนานเมืองเล่าเข้าก่อนสีโคตรเกิดอยู่บอนตอนล่างเมืองเล่าเสือใสได้สืบสาวคนไทยเป็นพ่อแม่นั่นเสือเงานอนนี่ตะปูงของเล่าเกิดมาดำบอกขาวเห็นตั้งแต่เขียวสีโคตรเกิดมาแล้วได้เจ็ดแปดปีบ่มีความขันตีเวียกงานบ่เกี่ยวกินละไปหาเที่ยวนี่บ่เฮ็ดอีหยังพ่อแม่ใส่นอนฟังหลับตาซึมซึมพ่อแม่บอกให้หนึ่งเขาเนสีไว้มันก็เฮ็ดเฉยเมยบ่ลูกจากบอนมานั่งปินแต่งอนพอบอกละกะนี้นี่จังแม่นนอสีคันกาคานโพดแม่ให้ต้มเขาโคตรกับหนึ่งมากอือลูกจากนอนดื้อลือกินเหลือแต่ถาดเข้าหนึ่งไว้มันฟาดเมิดไปสองมวยจังแม่ลูกขี่ช่วยนี่บ่เฮ็ดหยังโตยกินเด้อพอกินบ่แม่นของคอยกินสร้างกะบ่เหลือกันว่าซุปมาเขือเบิดเจ็ดเป็ดผู้กินแล้วนั่งจูกูกะจังแม่นนอสี พ่อแม่จนบ่มีหาให้กินอีกกินเทิงหางเทิงปีกเทิงขี่เทิงขนกินแล้วท้องบ่มนแนวคนส่วมแย่เบิดแล้วพ่อกับแม่บ่มีปัญญาท่านสิให้ข่อยหาเลี้ยงมันไว้นี่สิเหลือตั้งแต่ขี่ไว้ท่ามันกินมื้อใดฝนตกลิ้นข้านหอดไปขี่ขั้นสีเอาไว้นี่เลี้ยงมันจนตายย่านแต่สองตายายตายถิ่มพรทรงกินเด้อพอกินจะดูข้างโกมกินแล้วนอนเว้นจังแม่นคอแม่นเข็นเฮาหยังนอเท่าเท่าเอ้ยเท่าจังแม่นข่อยกับเจ้าถูกย้อนบักสีเฮาต้องหาวิธีเอาไปไว้วัดหลวงตาเพิ่นเข่งขัดบังคับคือสิไข่มืออื่นพามันไปฝากหลวงปู่เฒ่าก็เลยกลับมาเข้าให้บวชเป็นเณรหลวงพ่อปั่นเอาเวรมาใส่หลวงพ่อพ่อสิได้คิดต่อโยดอกเณรสีให้เจ้านอนกูดีหลังคามุงหญ้าวัดนั่นไก่ปาซานอนนี่สีเอ้ยทางเณรสีนอนเสยบ่มีแนวยานแนวว่าคนขี่ข้านบ่ทองหอดสะพีโลดบ่มีหอดผีนอนกุนกากากแกแม่นพอมาฝากให้มานอนเว้นพ่อได้ยินเสียงเพนสีลุกขึ้นนางหลวงปู่เล่าอูกังเน้นสีตื่นมาก็เลยเสื่องปิ้งปลาพร้อมทั้งกองเขายังแต่ปลาแดกเนานั่นเด้อเน้นสีแนวของกินดีดีไปใส่หลวงพ่อเน้นขี่ข้านกินหยังก็กินเถาะบุญปากของโตหลวงพ่อจมโมโบตื่นเดึกลูกเศร้าบิณฑบาตขอเข้ากิจวัตรของเฮาอย่าสุมัวแต่เมานอนเพนบ่ตื่นแนวมันดีมันลื่นมีแต่นอนกับกินฮอดย่ำบุญกฐินไข่เนเข้าเมาเข้าท่านหลวงปู่เฒ่าเน้นสีละกินหลวงปู่เกือบเป็นวินเสียงไว้คักคักแนวเน้นสีเหล้ามากล้วยสุกเต็มเครือกินเด้อพอกินก็กินเอาเหลือกินไหลเอานี่เน้นสีเหล้าขี่ข้านเศร้าบ้านเพิ่นกะเหม็นสีหน้านวลมวนไว้สะก่อนเท่านั้นนะ